สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูนะครับขนมจีนนารวยที่ช็อปสกลนครของเราวันนี้นะมีสินค้าที่พวกเราทำแบรนด์หรือว่าผลิตขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เป็นขนมจีนนารวยที่เส้นเหนียวนุ่ม สามารถที่จะเอาไปลวกหรือว่าชิม นะหรือว่าทำขนมจีนน้ำยาอบแห้งได้เลยเส้นนะเส้นสดนะฮะแล้วก็เป็นเส้นที่เล็กอร่อยเหนียวนุ่มมากนะครับ นี่คือขนมจีนที่พวกเราสั่งเข้ามานะครับ ไว้ในร้านค้าของพวกเราไว้เป็นออเดอร์ แล้วก็ไว้เป็นสต็อกด้วย วันนี้ก็มีหลายคนนะครับที่ เรียกว่าเข้ามาสั่ง สั่งในเรื่องของขนมจีนของเราเนาะเราก็เลยมีการเอามาลดแลกแจกแถม แล้วก็มาทำเป็นรางวัล ชิงรางวัลพี่น้องที่อยู่ในร้านค้านารวยของเรา ของเราก็จะมีขนมจีนแบบนี้หลากหลาย ถ้าเกิดคนไหนที่สนใจสั่ง นะก็สามารถสั่งได้ที่แอปพลิเคชันร้านค้านารวยของเราได้เลย มีสินค้าหลากหลาย มีทั้งผ้าคาม มีทั้งกระเป๋า มีทั้งสินค้าชุมชน มีทั้งผ้าพันคอนะครับ ที่อยู่ในหุ่นนี้ก็คือผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ของเรา ที่นะเป็นสินค้าที่พี่น้องของเราผลิตขึ้นมาวันนี้ก็สต็อกออเดอร์ไปที่ 500 ชิ้น ขนมจีนนารวย สั่งเข้ามาในระบบได้เลยนะครับ ก็ตกห่อละ 29 บาท ใช้ e-pin แลกก็ได้ ใครสนใจที่จะสั่งในส่วนของขนมจีนของเราใช้ e-pin หรือว่าคูปองอิเล็กทรอนิกส์แลกได้เลย สินค้ามีมากมายหลากหลาย นะครับ นี่คือสต็อกของพวกเรานะครับ ติดตามคลิปใหม่ได้ที่ร้านค้านารวยของเราว่าจะมีสินค้าอันไหนที่มาลดแลกแจกแถมหรือว่าเป็นโปรโมชั่นให้พวกเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ